อกไม้มาเก็บยาง เมื่อยตายมันแท้ เบิ่งดูผู้น่ะว่าแม่นหน่อยๆเด้อ จักไรนี่ทัด 1,200 ต้นข่อยเก็บได้สองต้นใกล้สิตายแล้ว โถโถโถสัวที่สามมือสี่มือ ปายุเอิ้น1169ไว้เด้อ สู้อยู่แล้วสู้บ่สู้บ่ค้านเอาแล้วบัดนี้ เพิ่นเฮ็ดมาเป็น10 ปีดีดัก เพิ่นบ่ตายข่อยมาเฮ็ดสองมือข่อยหอมแล้ว พุ่นน่ะเบิ่งเบิ่งทัดประยุ ประยุ แต่ว่ามันก็สิบ่ฮ้อนซ้ำเกี่ยวข้าวเด้อพี่น้องเอ้ย
บ่ฮ้อนแล้วเนาะมันมีเวลาพักผ่อนเด้อนี่เด้อ
เบิ่งห่มแหน่เป็นตานอนเว้นขนาด <laughs> แต่ป่านใดสิแล้วมื้อนี่นะมาเด้อมาเด้อมาเด้อ มาซอยกันเด้อ